เข้าวัง
สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็
ก กษัตริย์มาลาสมัยก่อนนะนู่น พันกว่าปีที่แล้วเออใช่
เข้า นี่เขา
ประธาน
อ๋อเข้ามาวังปาฐานวังเก่าแก่
ให้ถึง น่าจะประมาณ พันห้า
ก็เมื่อแผ่นดินไหวเมื่อกี้นี้ก็
วัฒนธรรมจีนเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหม
อ่านี่
ไม่ใช่ที่วัฒนธรรมเนปาลล้วนๆเลย
เมื่อแผ่นดินไหวเมื่อกี้นี้ก็เกิดได้รับความเสียหาย
อืม เดี๋ยวเรา ดูดู
วังพระราชวังเก่าแก่จริงๆเนี่ย
เออสิงโตแบบ คือจากนี้ไปทางโน้นศาสนาไง
พระราชวัง
ศาสนาพุทธนำไป ผมว่าเข้าตรงนี้แล้วก็ไปดูฝั่งโน้นใช่ไหมไปเลย
เราเข้ารับชม พระราชวัง นี่สิง
टिकट ए
สิงสิง
लिइसक्यो। अँ โชว์โชว์
พระราชวังนี่
ตัวที่เราซื้อ
ไม่
हामी त्यहाँ
สี่ พันปี
नगइकन यतै आएको पहिला, यहाँबाट अनि उता जाउँला है।
พระราชวังสี่พันปี
हाम्रो छजना छ। ओके। นี่หลวงพ่อ
นี่ภายภายในและพระราชวัง
อืม ข้างในนี่
โอ้สวยงาม
แบบ
พระราชวังเก่าแก่
Can I speak something about this place?
Yes.
Yes, yes. Uh, we have the four palaces here. All these are the Hindu site.
के คิดตังค์หรือเปล่า
Yes.
ถามภาษาเขาดิ
Yes, yes.
ภาษาบ้านเดียวกัน
Uh, all these are the Hindu site. You are following the Buddhism, but
तपाईँ यहाँको यो गाइड हो यो भित्रको?
guide. Yes, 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 yes. हो।
पैसा तिर्नु पर्दैन?
तपाईँको त्यसमा भर पर्छ, मुडमा भर पर्छ।
พระราชวังเก่าแก่ที่
It depends upon your mood.
จะจ่ายตังค์หรือเปล่าแกมาเป็น
It depends upon your mood.
ไกด์ข้างนอก ไม่เป็นไรहामी आफै गाइड गर्छ कि।
ए हुन्छ
ไม่เอาไม่จ่ายตังค์ใช่ไหม
พระราชวังเก่าแก่ที่เนปาล
เราเป็นไกด์อยู่แล้ว ดูไม้ดูรูปปั้นเห็นไหม สมัยก่อนเจ้าฟ้าเจ้าเจ้าฟ้าเจ้าฟ้าชายเจ้าฟ้ายังเต้นแถวเนี้ย เต้นรำวิ่งเล่นแถวนี้เห็นไหม
อ๋อเป็นที่
เป็นวัง สมัยกษัตริย์ราชวงศ์มัลละ ใหญ่โตเห็นไหม
ของมันละเลยเนี่ยของมันละกษัตริย์เลยเนี่ย
ครับ ใช่มัลละกษัตริย์ครับผม
โอ้นี่มันละวะพระราชวังของมันละกษัตริย์นี่แหละ
นี่เข้าไปดูข้างในนี่
มันละกษัตริย์
म फ्री गाइड गरिदिन्छु तपाईँहरूलाई।
นี่แหละ
ฮะ
Free guide,
พระราชวังของมันละกษัตริย์นะ
free guide
फ्री गाइड पैसा बिना हुन्छ त्यसो
พระราชวังของมันละกษัตริย์
केही समय त हो नि होइन, आधा घन्टा के केही फरक पर्दैन, किनभने यो चाहिँ सबै हिन्दू साइटहरू हो होइन।
अँ अँ अँ
ที่มาในพุทธ
अँ
ประวัติ
नर्मली बुद्धिस्टहरू चाहिँ यहाँ आउने गर्छन् होइन,
มันละกษัตริย์
अँ
तर normally they are not happy, किनभने यहाँ चाहिँ सेक्रिफाइस पनि हुन्छ कि।
นี่ดิ นี่ดิ
म आफै पनि दुई बिस
हो थाहा छ मलाई।
พระราชวัง
अँ
वर्ष अध्ययन गरेको, तर
अँ
อ่า มันละกษัตริย์
टाइम टाइममा चाहिँ
तपाईँको नाम के?
แล้วก็ไอ
बाल सुदन
सुदन के?
อะไรนะ
बालकृष्ण
नेवार हो?
बालकृष्ण हो, धन्यवाद।
ए
यो चाहिँ सेकेन्ड प्यालेस हो।
อืมอืมहामी
अब हामी
यहाँ त्यो
สวยงามมากเลย
Thailand.
ดูปั่นเอายืนยืนเหยียบเต่า อ๋อเหยียบเต่าละ
यो चाहिँ म Thailand in the Bhaktapur
อ๋อ
भक्तपुरमा बसेको थिएँ कि
พระราชวังมัลละ
อืม
when Birbal was eight years and the Somdesh was nine.
กษัตริย์ ของเนปาล โอ
They gave me the chance to become the monk, so I came here to help you.
้สวยงาม
อ๋อभन्ते भएको
เจ้าของ
दस दिनको लागि
เจ้าของพระราชวัง
अँ धम्मकाय
ตายไปแล้วหลาย
ग्रुपमा हो।
धेरै अगाडि सोमदेश नब्बे वर्ष पुग्दाखेरिको हो होइन।
เส้นหลายคนละ
सो कति भन्दाखेरि टु थाउजन्ड एटमा
อ๋อ สมเด็จสังฆราชเก้าสิบ พรรษานี่
when Somdesh was
แกมา บวช
two thousand eight two thousand
ที่
สวยงามจริง
eight
เนปาล
yeah two thousand eight
กีรติปุรวิหาร
ๆสวยงามสวยงาม
होइन म भक्तपुरमा गएको थिएँ
มาวันนี้ บอกตัว
भक्तपुरमा गएको थिएँ। I was in Bhaktapur.
อันนี้เหยียบเต่าเออยิ่งนี่เหยียบเหยียบเหยียบช้างเนาะ
เห็นไหมมีลูกศิษย์ลูกหาสมเด็จอ้าง
เมื่อกี้นี่เหยียบเต่าใช่ไหม
อ้างได้หมดเลย
So that is why I came here to
ไม่รู้ช้างหรืออะไรเนี่ย
ว่ามีสูง
talk with you the few
โอ
แค่ไหนไหม
Yes, yes, yes.
้
โอเค
Yes, yes, this side.
เข้าไปดู
ทำสวยจริงๆไม้ ไม้แกะสลัก สวยจริงๆไม้แกะสลักกลมกลืนกันกับไอ้ อิฐนะ กลมกลืนกันกับอิฐ
นี่ขนาดวังโบราณนี่แผ่นดินไหวไม่สุดอะไรเลย
ห้าบัน แกะอย่างสวยงามวิจิตรพิสดารจริงๆงามมากงามมาก ไม้แกะสลัก สมควรที่มาชม โอ้พระราชวังแบบนี้ อู้แกะไม้อู้วิจิตรพิสดารจริงๆ ของมัลละกษัตริย์ มัลละกษัตริย์ ของเนปาล สวยวิจิตรพิสดาร สวยงามงามมาก ตีระฆังหน่อยได้บ่เนี่ย ระฆังเก่าๆ โอ้ ระฆังเก่าๆ เป็นที่เต้นรำของ ลูกกษัตริย์ว่าอย่างนั้น อ่ะเรา ตามคณะไป อ๋อ
So this is the second palace, and the king's name was the Srinivas Malla.
อ่ะ
And you see the palace, and that is the temple.
อ๋อ
That is the temple for the queen of the Shiva.
อ่า
And the coming Saturday is his birthday,
อ่า
so the day after tomorrow. So all these are the Hindu side, uh,
อ่า
yeah, and the sacrifice happened here.
อ่า
Uh, that makes me the unhappy.
โอเค
So we have the one hundred four here.
อ่า
Okay, we go to the first palace.
อืม
Make the video very short and sweet.
อืม
No entry
อืม
นี่ไงนาคด้วยมีนาคด้วยนาคสองตัวผู้หญิงตัวเมียตัวผู้
ใช่มีนาค
โอ้
ศิวะ
โอ้โห ตรงนี้ก็ สวยงามมากเลยตรง
จินซีฮ่องเต้ก็ไม่สบายสุขขนาด
อันนี้เป็น
ระวัง
จินซีฮ่องเต้นี่ก็ไม่ไม่ได้สบายสุขขนาดนี้เพราะไม่มีอาบน้ำอย่างนี้
ไอ้นี่บออะไรท่านด็อกเตอร์อธิบายสักหน่อย
บ่ออาบน้ำอาบน้ำของกษัตริย์สมัยก่อน
โอ้ต้องอาบน้ำอย่างนี้
กษัตริย์ก็จะอาบน้ำนี่ฮะ
กษัตริย์อาบน้ำตรงนี้นะ
อืม
เออ
สุดยอดเลย
So all these are the Buddha. You see, this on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 e.
กษัตริย์ลงมาอาบนะ
And there is also one, two, three, four. These eight structure are the Buddha.
เออ
อืม
เออ
This is after the six week, after the Nirvana.
อืม
นาคปกนี่มาตั้งแต่นานเนาะ
In the six week, there was rainfall and the storm. He was protected by one snake.
นาคปก
อืม
Yeah.
อืม
This is the
สวยงามเป็นที่อาบน้ำของกษัตริย์
พระอรหันต์เหรอพระอรหันต์เสีย
มีพญานาคก็พญานาคมาตั้งแต่สมัยก่อนพญานาคมัน
ใช่
ที่ปกพระเนี่ยมี ปรากฏให้เห็นพันเสียน
อืม
เป็นหินนะอืมห้ามนั่ง
นั่งนะครับผม
ดูหินอย่างก็เห็นไหมเก่าแก่ขนาดไหน
โอ้ พญานาคทำไมเยอะแท้หัวเถอะ
นี่ไงเห็น
เออทำไมหัวหัว
มาเห็นตรงนี้เอ้ามี
แกะสลักเนี่ย
เออ
มีจริงๆเนี่ยเขาทำให้
ทึ่งมากผมทึ่งมาก
อืมใช่
หัวพญานาคไม่ธรรมดาเนี่ย
พวกไอ้
กี่เศียรเนี่ยป้าเถอะ
มหาลัยศิลปากรอาจารย์สอนในมหาลัยศิลปากรมาดูเขาบอกโอ้โหดู
เยอะเลย
Amazing เขาชอบงานพวกอย่างเงี้ย
พญานาค
พวกนี้งานศิลป์
งานศิลปะเขาบอกแล้วโอ้เนี่ย
งานศิลปะ
สุดยอดเลย
พญานาค ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยเลยพญานาคพันเศียร ดูที่ พญานาคไม่ใช่น้อยด้วยนี่ พญานาคพันเศียร สวยมากๆเลย พญานาค
แสดงหนังหรือเปล่า
เสียดายไม่มีน้ำนะน่าจะมีน้ำไหล
โอ้โหพญานาค
เขาบอก กรุงเทพเป็นดารา
เป็นดาราหรือเปล่า
เจมส์ดารา
พญานาคพันเศียร
อ๋อ you I'm I'm not actor I'm a
มีมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรเนาะนี่เนาะ เห็นไหมหัวพญานาคด้วยนะ หัวพญานาค หัวพญานาคไม่รู้กี่เศียรเลย เยอะเลย เศียรพญานาค
यता चाहिँ खुल्दैन होइन?
นี่เศียรพญานาคนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใบโพนะ รูปหัวพญานาคปก ปกเอ่อ ปกพระเทวรูปปกเทวรูป อันเป็นอันพญานาคปกอะไรหลวงพ่อ พญานาคปกอะไร ครับ
यस्तो राम्रो गणेश रहेछ।
พญานาคปกไอเทวรูปนะชื่อเทวรูปอะไรบ้างนี่ครับผม ตามตามดูดูนี่
ตรงนี้ก็มี พระแม่กวนอิมก็มี
กวนอิมก็มีแล้วเหรอ
นั่นไงมี
กวนอิม ตรงข้างบนนี่นะ
พันมือ
ตรงข้างบน พญาที่พญานาคปกนะเป็นเป็นพระศิวะหรือพระนารายณ์หรือ
พระนารายณ์
พระนารายณ์ โอ้ นี่นี่พญานาคปก
เออเขาบอกว่าห้ามถ่าย
ฮะ
ถ่ายภาพได้แต่ห้ามวิดีโอห้ามถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
อ๋อ
นิ่งได้
ภาพนิ่งได้
อืมอย่าไปพูด
Take only
ไม่ให้บรรยาย
No video, only take photo.
We have the office in two thousand fifteen. We start.
अस्तिको त्यो भूकम्पले पनि यहाँ केही भएन होइन?
केही होला भूकम्पले यो वालहरू चाहिँ बाङ्गो छैन,
ए
यो वाल बाङ्गो छ, यो वाल चाहिँ हाम्रो भत्केको थियो होइन
अँ
दुई तला, यसलाई
अँ
ฮะ
चाहिँ हामीले पुनर्निर्माण गऱ्यौँ यो साइडलाई। अनि यो साइड चाहिँ बेन्टेड थियो, यसलाई अब यतिभन्दा सोझो गर्न सकेको छैन,
ए अँ
अझै सिधा गर्नुपर्ने हो होइन।
ตรงนี้สวยงาม
तर यो बेन्टेड थियो धेरै, यो चाहिँ
भित्र जान दिन्छ दिँदैन होला?
यो सेभेन्टी फाइभसम्म बेन्टेड थियो, अब यो एट्टी फाइभसम्मको उसमा आएको छ।
อ๋อ ครับถ่าย ถ่ายแล้ว โอเคสวยมาก
तपाईँ चाहिँ ब्याङ्ककै बस्नुहुन्छ?
म ब्याङ्कक पहिला पढेको, अहिले नेपाल बस्छु, बेला बेलामा जान्छु।
मलाई भनेको थियो ब्याङ्ककबाट आउने भन्नेहरूले चाहिँ होइन
ไอ้โก จง
उम्,
नेपालको बुद्ध धर्मलाई
ภาพนิ่ง ถ่ายภาพนิ่งให้หลวงพ่อหน่อย
मानेको छ भन्ने मैले सुनेको थिएँ।
โกจง
ब्याङ्ककबाट स्टुडेन्टहरू फर्केको छ भन्ने, किनकि मेनली हाम्रो चाहिँ श्रीलङ्का होइन
เอา กล้องมาถ่ายภาพ นิ่งให้
उम्,
म्यानमारको हुन्थ्यो
उम्, छैन।
है, किनकि मैले ब्याङ्ककको चाहिँ प्रायः जसो नेपालमा बसेको देखिँदैन नि त, उतै ब्याङ्ककमै बसेको देख्छु।
อันนี้ไม้อะไรเขาเรียกไม้อะไร
यो के को काठ रे?
यो चाहिँ तपाईँको अग्राक भन्छ होइन,
เป็นไม้พยุงหรือเปล่า
उम्,
पाइन ट्री हो।
ไม้สักน่าจะเป็นไม้สักไม้แข็งไม้ที่อืมครับ
ไม้สักเหรอ ไม้สักเนื้อแข็งปานนี่แหละสงสัยไม้พยุง
อืมอะไรเนี่ยไม้พยุงหรือไม้สัก
โอ้ แกะ
เป็นไม้ที่เก่าแก่
แกะได้สวย
คุก
कहाँ कुन बिहार बस्नुहुन्छ?
กีร์ติปุรวิหาร
ए हो, किर्तिपुर नगरभन्दा
อ่านั่นथाहा छ
मजा छ है,
हँ?
मजा लाग्छ त्यो ठाउँ तपाईँलाई ठिक्क लाग्छ?
अब हामी त सानैदेखि बसेको पहिलादेखि।
ए अँ, भनेपछि अँ तपाईँलाई चाहिँ ठिक लाग्छ त्यो ठाउँ।
นี่หลวงพ่อเวลาเขานี่นะสมมตินะเขาจะเปลี่ยนไม้นี่นะเขาจะทำแล้วก็ตั้งปุ๊บเปลี่ยนเลย
อืม
อันนี้ดูเหมือนจะไม้อันนี้เก่าใช่ไหม เอ๊ะ भिडियो नबनाउनु
Not new,
อ่า
stop.
छैन छैन।